สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่กัน ถ้าพร้อมแล้ว
ไปกันเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
Pa Pleng Pa Pleng มีอะไรจะคุยด้วย
ว่าไงจ๊ะคนสวย
เดือนหน้าเราไปเที่ยวกทมกันปะ
เขาก็ว่าดีนะ เพราะว่ามันมีไอ้นี่อยู่ไงคอนเสิร์ตของพี่กิตทีเป็นดาวเขาอยากไปดูอยู่พอดีเลย
เขาจะใส่เกาะอกเพราะว่ามันดูเซ็กซี่ดีเพราะว่าเขาจะไปเชียร์พี่กิตเทแมนดาว
เขาก็ว่าดีนะ ไปแบบจอยๆพี่ไฮโซอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราจะไปเป็นแก๊งหรือเราจะไปกันสองคนดีล่ะ
เขาเหรอเขาคิดว่าถ้าเราไปกันสองคนดีกว่าปะเพราะว่ามันเป็นส่วนตัวด้วยอะแล้วจะได้ดีดาแต่เราจะขังกิ๊กกันสองคนแน่เลยอะ
เออแต่มันต้องกดบัตรด้วยสิช่วงนี้ยิ่งถังแตกอยู่ด้วย
โอ้ยคุณแม่เรื่องแค่นี้ไม่ต้องห่วงจ้ะขี้หมูขี้หมามากเลยฉันเลี้ยงเอง
สิงค่ะสงสัยต้องเรียกหนุ่มๆมาจีบเพื่อนชละสวยเกิน
อุ๊ย ป้าแต่ของคนแบ๊วๆนะ
ทันทีเลยนะไปไปเรียนดีกว่าเดี๋ยวอาจารย์ดุนะสายแล้ว
ไปไปไปนิดก็วิชาคณิต
ไปเถอะ
ไปคอนเสิร์ตกันจ้า
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบทสนทนาคำศัพท์ใหม่เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมทุกท่านนะคะถ้ารับชมแล้วฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ